ครับสวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาขอชี้แจงนะครับ สูตรคำนวณหวยไม่เคยพลาดนะครับ ก็มี เอฟ ซี บางท่านที่เข้ามาบอกว่าเอ่อมัน มันผิด ไปหรืออะไรยังไงว่าไม่เข้านะครับ เดี๋ยว Sompong Travel ก็จะมาชี้แจงให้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  เอฟ ซี ฟังนะครับ ว่าสูตรนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ผมเอาหวยงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาทำนะครับ ซึ่งหวยออกนะครับบนนะแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลขล่าง แปดแปด นะครับดูนะครับ แปดหนึ่งหนึ่ง กับ แปดแปด นะครับ ตามสูตรที่ทำนะครับก็คือเอา แปดหนึ่งหนึ่ง ตั้งเป็นเลขบนนะครับ เอา แปดแปด ล่างมาบวกกันนะครับ ก็หนึ่งบวกแปดก็จะได้เก้านะครับ แล้วก็หนึ่งบวกแปดก็จะได้เก้านะครับ ต่อมาแล้วก็เลขล่างอ่ะแปดแปดนะครับ บวกกันนะครับ แปดบวกแปดก็เป็นสิบหกนะครับ แล้วก็หกกับแปดไปบวกกันนะครับ แปด แปดตัวบนนะครับผมก็คือแปด แปดหนึ่งหนึ่งฮะ แล้วก็หกเอาแปดแปดเนี่ยบวกกันแล้วก็ได้หกมาบวกกันก็เป็นสี่นะครับ นี่ครับ หวยมันก็ได้มาตั้งแต่แรกแรกและเข้ามาตั้งแต่ตัวแรกครับก็คือสี่เก้าเก้านี่คือครับหวยมันได้สี่เก้าเก้านะครับนะครับแล้วเอาสี่บวกเก้าบวก บวกเก้าไปบวกกันก็ได้สองกับสามนะครับนะฮะสองกับสามนะครับ เดินหน้าขึ้นไปก็เป็นสี่นะครับ แล้วก็ห้าแล้วก็ลงมาก็เป็นหกแล้วเป็นเจ็ดนะครับนี่นะครับดูนะครับหวยมันเข้านะครับ เอฟ ซี โฮมโฮมนะครับบอกว่าไม่เข้านะครับนี่ก็คือเอ่อเป็นสี่เก้าเก้าก็คือหวยเข้าแล้วครับผม อ่านี่ครับ เราก็เอาสี่กับอ่าอันนี้คือสูตรแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับผมหวยเข้านะครับอ่าสี่เก้าเก้าตรงนี้ครับผม ก็หวยออกเลยครับหวยออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับ นะครับเก้าเก้าเจ็ดนะครับเข้าตรงบนตรงล่างนะครับเข้าสามตัวบนก็เข้าล่างก็เข้านะครับ นี่ครับ หวยมันเข้าแต่ล่างแล้วครับผมเข้าแต่ตัวแรกแล้วนะครับ เอ่อส่วนเดินหน้าสอง บวกกันได้ยี่สิบสองเดินหน้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ขอชี้แจงตัวนี้นะครับว่าว่าเข้าหรือไม่เข้าก็คือเลขที่เราบวกกันนะครับแปดแปดกับหนึ่งหนึ่งบวกกันเนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งบนวิ่งล่างได้เลยนะครับ เลขสี่นะฮะอ่ะไม่ว่าจะเป็นเลขหกก็วิ่งได้นะครับแต่เราเอามาบวกกันแล้วมันได้สองกับสามเนี่ยตรงนี้มันไม่เข้านะครับ นะครับแต่เลขมันเข้าตั้งแต่ตัวแรกแล้วครับผมก็คืออ่าสี่เก้าเก้านะครับนะฮะสองสามเดินหน้านะครับสองเอ่อสองแล้วก็บวกกันนะสี่เก้าเก้าเนี่ยบวกกันได้ยี่สิบสองนะครับแล้วก็เดินหน้าหนึ่งนะครับเป็นสามนะครับ แล้วก็ขึ้นบนล่างนะครับนี่นี่คือสูตรหนึ่งนะผม เลขที่เราจะทำเป็นเลขวิ่งก็คือ เลขที่ได้มาก็เป็นเลขหกเลขสี่เลขเก้าเก้านะครับสองสามนะครับวิ่งได้เลยครับบนล่างครับผมเนี่ยแต่ว่าหวยมันออกมาเลยฮะออกมาออกมาเอ่อเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดล่างอันนี้ก็ก็มันเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมก็ใครซื้อบนซื้อล่างก็สามารถก็ถูกได้เลยถูกเลยครับเนี่ยสิบหกหนึ่งกันยาก็ออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม ทีนี้ว่าสูตรสูตรสองนะฮะสูตรสองนะครับสองสามนะครับ สอง เอ่อสี่ บวกเก้าบวกเก้าก็ได้ยี่สิบสองก็เดินหน้าหนึ่งนะครับ เอ่อได้เลขสองนะครับเดินหน้าหนึ่งกับสามสามแล้วขึ้นไปสี่แล้วห้าหกเจ็ดนะครับดูตามนี้ครับนี่ครับ เอ่อแล้วก็เอาห้ากับ สี่ในบวกกันนะครับได้เก้านะครับเอาสองกับสามบวกกันนะครับ ได้ห้านะครับเอาหกบวกเจ็ด บวกเจ็ดได้สิบได้สามนะครับก็คือใส่สามนะครับแล้วก็สี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้ามาตั้งนะครับนี่ฮะ หวยมันก็อยู่ในนี้หมดเลยครับผมเป็นเลขวิ่งนะครับผมหวยออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็เก้า เก้า เก้าแปดนะครับ อยู่ตรงนี้สองตัวนะครับแต่ตัวเจ็ดตัวนี้มันอยู่หลักร้อยนะครับผม เอ่อหลักหลัก หลักหน่วยแต่ไม่ใช่หลักร้อยครับผมนะฮะเก้าเก้าเจ็ดออกมางี้ก็ ทำใจนิดนึงครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมนะครับถามว่าหวยออกไหมหวยหวยเข้าไหมเข้าแล้วครับผมนะฮะเข้าตั้งแต่ เอ่อสี่เก้าเก้าแล้วครับผมนะครับ เอ่องวดต่อไปแล้วก็เหมือนเดิมครับ ตั้งนะครับ เอฟ ซี ก็ลองมาทำดูครับเก้าเก้าเจ็ดตั้งนะครับ แล้วก็เก้าแปดที่มันออกไปนะครับมาบวกกันนะครับ ก็ได้ แปดบวกเจ็ดก็ได้ห้านะครับ เก้าแปดล่างนะครับบนเก้าเก้าเจ็ดบวกกันก็ได้แปดนะครับ ครับ เป็นสิบแปดนะครับผม แล้วก็เอาเก้ากับเก้าแปดล่างบวกกันก็ได้เจ็ดนะครับผมเจ็ด เจ็ดบวกเก้าก็เป็นสิบหกก็ได้เลขที่ออกมาก็หกแปดห้านะครับ หกแปดห้า หกบวกห้าก็เป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกแปดก็เป็นเก้านะครับหวยเข้าแล้วครับแปดครับนี่นะ เข้าเลขแปดนะครับผมนะครับเก้านะครับผมเดินหน้าหนึ่งครับ เป็นสิบเก้าเดินหน้าหนึ่งได้ศูนย์นี่เข้าครับผม นี่ครับเข้าครับหลักร้อยครับ เข้านะครับเข้าศูนย์นะครับ นี่ครับก็เราก็เอาเหมือนเดิมครับ นะครับ เดินหน้าขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่นะครับนะศูนย์ หนึ่ง หกบวกนะทำไมนะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกแปดก็เป็นเก้านั่นคือเลขวิ่งแปดเข้าแล้วครับผม นะครับแปดก็เป็น เอ่อเป็นเป็นสิบเก้าสิบเก้าด้านหนึ่งก็เป็นศูนย์นะครับแล้วขึ้นไปหนึ่งไปสองไปสามไปสี่นะครับขึ้นลงตามนี้นะครับ แล้วเราก็มาบวกกันนะครับ สองบวกหนึ่งก็ได้สามนะครับ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้านะครับ สามบวกสี่ก็ได้เจ็ดนะครับผมนี่ครับหวยออกอะไรครับผม เลขในโครงสร้างก็มีสามเก้าแปดหกนะฮะ ไม่ออก ศูนย์แปดสามล่างห้าเจ็ดซึ่งเข้าเต็มๆครับเนี่ย แปดสามครับ ห้าเจ็ดครับศูนย์แปดสามนะฮะ สามแปดแปดสามก็จับใส่เอานะครับผมนะฮะ ครับถามว่าเข้าไม่เข้าตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับผมเข้าเลขแปดนะครับออกศูนย์แปดสามนะครับตรงๆก็คือเก้าเดินหน้าหนึ่งกับศูนย์นะครับนะครับ เข้านะครับ ต่อมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ นะฮะเอาศูนย์แปดสามตั้งนะครับ บวกล่างห้าเจ็ดนะครับผม ก็บวกกันก็ได้สามบวกเจ็ดก็ได้ศูนย์นะครับแปดบวกห้าก็ได้สามนะครับวงกลมมวยเข้าแล้วเข้าสามครับ ห้าบวกเจ็ดก็ได้สองได้สองบวกกันเป็นห้าครับนี่ครับ ห้ามวยออกอะไรครับได้ห้ากับหกห้าเดินหน้าหนึ่งหกมวยออกห้าเก้าครับ นี่ครับหนึ่งตุลาห้าเก้าครับ ใหม่นะครับก็สองบวกกันได้สองสามศูนย์นะครับก็ตั้งได้บวกได้เป็นห้านะครับสองบวกสามได้ห้าเดินหน้าหนึ่งหกขึ้นไปเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเข้าหมดเลยครับแปดเก้าแปดเก้าห้าก็ตรงๆครับแปดห้าเก้าครับนี่ฮะเห็นไหมที่ผมกลมๆไว้นะครับ อ่าแล้วก็เอา อ่าสูตรสูตรซ้อนสูตรก็คือแปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้านะครับ นะครับอ่าห้าบวกหกก็เป็นหนึ่งนะครับผม เก้าบวกศูนย์ก็ก็ได้เก้านะครับแล้วก็สองสามศูนย์มานะครับผมสองสามศูนย์ก็คือจากตัวนี้ครับสองสามศูนย์มาบวกกันอ่ามาใส่ในวงกลมครับในกรอบที่เลขเราจะทำกันได้มาครับก็มีเลขห้าเลขสองเลขสาม เลขหนึ่งเลขศูนย์นะครับหวยออกอะไรครับผม บนเก้าสามครับ ล่าง ห้าเก้าครับ นี่ฮะ เอฟ ซี บอกว่าไม่ถูกนะครับไม่เข้าผมก็งงนะครับผมนะครับ ครับก็ลองงวดต่อไปแล้วก็แปดเก้าสามตั้งเหมือนเดิมครับ ก็ได้มานะครับ ล่างห้าเก้าก็บวกกันครับเก้าบวกสองก็เป็นเก้าบวกสามเป็นสิบสองครับห้าบวกเก้าก็เป็นสิบสี่ครับใส่สี่ครับ ห้าบวกห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ครับสี่บวกแปดข้างบนครับก็ได้สองและได้เลขมาสองสองสี่สองสี่สี่สองสี่นะครับสองสี่สองครับตัวเนี้ยสี่ภายในสี่สองสี่สองเนี่ยก็เป็นเป็นเลขตัวเดียวครับก็มีสองกับสี่กับสองตัวครับบวกกันก็ได้แปดครับเดินหน้าหนึ่งเป็นเก้าครับเนี่ยเลขในวงกลมก็เป็นเลขวิ่งครับผม ถ้าไม่เข้าตัวนี้ก็เข้าสองสองสี่นะครับผมถ้าไม่เข้าแปดกับเก้านะครับก็สองสองสี่นะครับก็เดินขึ้นไปก็เป็นศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับบวกกันครับ เอ่อ เอ่อหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งครับ แปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ดครับใส่เจ็ดครับสองบวกสามก็เป็นห้าครับแล้วก็สองสองสี่มันใส่ครับสองสองสี่ก็มาจากตัวนี้ครับสองสองสี่ครับมาใส่ครับ สองสองสี่ครับ ทีนี้ว่างวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันสิบสามมันจะออกอะไรครับ นะครับ ก็ เอฟ ซี ก็ลองไป จับใส่กันก็แล้วกันนะครับตามสูตรนะครับมีแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นแปดเป็นเก้าไม่ว่าจะเป็นสองหรือเป็นสี่ผมพงษ์ตะเวลก็เลยไปฟันธงนะครับเป็นเก้าสองแปดสองครับเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะครับผม นี่ครับที่ฟันธงเก้าสองแปดสองก็เพราะว่านะครับ มันมีแปดกับเก้านะครับกับสี่กับสองนะสี่สองสองสี่ก็ซื้อได้นะครับผมนะครับเก้าสองสี่สองเลขในโครงสร้างในซื้อได้หมดเลยครับผมเจ็ดสี่ห้าสองหนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ดสี่อะไรพวกนี้ส่วนเลขบนก็ให้ไปสี่ห้าสี่หนึ่งห้าสี่สองนะครับเก้าสองเก้าแปดนะครับถือว่า มานะครับส่วนใครจะไปจับใส่กันแล้วแต่ก็คือมีเลขหนึ่งเลขสองเลขเจ็ดเลขสี่ นะครับเลขห้าเลขสองนะครับผม อันนี้ก็ใส่เป็นหลักร้อยได้เลยครับ แล้วแต่นะครับผมก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเนี่ย จะใส่หลักร้อยหลักสิบก็ใส่เข้าไปครับแต่ว่าในกรอบนี่ก็คือที่ที่เข้านะครับอย่างอย่างงวดนี้ฮะงวดเอ่อที่มันออก นะฮะมันมีห้ามีสามมีเก้านะครับที่มันออกเก้าแปดเก้าสามแล้วก็ห้าเก้านะครับก็ถือว่าตรงนะครับผม เก้าสามห้า ห้าเก้านะครับซึ่งมันเข้ามาตั้งแต่แปดห้าเก้าคือตัวนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นเด่นอาจจะเป็นหนึ่งแปดสองอะไรก็ได้ครับผมแปดสองแปดสามแปดเก้าแล้วแต่วิ่งตื้อได้หมดครับผมนี่ครับหนึ่งสองสี่เนี่ยฮะ แล้วแต่ FC จะไปจับเอานะครับเป็นสูตรนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นเลขวิ่งนะครับผมเป็นเลขวิ่งนะครับให้วิ่งแปดวิ่งเก้านะครับวิ่งสองวิ่งสี่ก็มีอยู่แค่นี้ครับบนล่างครับเอ่อก็มีห้าตัวเอ่อมีสี่ตัวเองครับมีสองก็สี่แล้วก็แปดก็เก้าวิ่งได้เลยครับบนล่างครับผมนี่ฮะ ตามนี้ครับผมหนึ่งสองสี่นะครับ หนึ่งสองเจ็ดสี่ห้าสองครับผมก็ฟันตรงให้เป็นเก้าสองแปดสองเจ็ดสองนะครับถือว่าเลขมันสวยครับ ครับ โอเคครับ เป็นคลิปแก้ไขนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ทักท้วงมานะครับก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับงวดวันที่เอาวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับผมก็คือแปดหนึ่งหนึ่งนะครับตั้งแปดแปดนะครับหวยเข้าไปแล้วครับเก้าเก้าครับตั้งแต่แรกแล้วครับผมซึ่งหวยออก อะไรครับเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ